สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Social Trend ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร พักสุขเจริญ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบสำหรับแอฟทักษอร พักสุขเจริญ เฉลยความลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ในระหว่างกำลังจัดรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ที่พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนชื่อของยดา นลินยา เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วแอฟทักษอรเคยมีชื่อว่าเด็กหญิงอีฟ โดยแอฟทักษอรเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนชื่อเด็กหญิงอีฟ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนตั้งให้เป็นลูกสาวคนแรก ก็เลยเป็นอีฟกับอดัม แล้วมาเป็นแอฟได้ยังไง งงๆเหมือนกัน คุณแม่ก็งง อยู่ๆก็เพี้ยน เมื่อก่อนมันเป็นภาษาฝรั่งเศสกับไทย ตอนที่เด็กๆอยู่ที่นู่น เรียกได้ว่าไม่ว่าจะชื่ออีฟหรือชื่อแอฟ ก็ดูน่ารักทั้งสองชื่อเลยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่แอฟทักษอรได้มาเล่าในรายการแฉถึงประสบการณ์เมื่อ 5 ปีก่อนที่เจอมรสุมชีวิตรัก จนแอฟก็เกือบต้านไม่ไหวเหมือนกัน และงานนี้ก็มีอาตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติมาร่วมรายการด้วย บอกว่าแอฟเหมือนคนที่มีหัวใจทองคำแท้ บางอย่างถ้าแอฟต้องพูดเพื่อให้ตัวเองพ้นภัย แต่คนอื่นต้องเดือดร้อน แอฟจะเก็บไว้และยอมกลืนเลือดเอง ซึ่งประโยคที่คนแชร์เรื่องของการกลืนเลือดก็มาจากอาตุ๋ยที่สอนแอฟเมื่อ 5 ปีที่แล้ว แอฟกำลังโตและมีมรสุมชีวิต อาตุ๋ยมองว่าจะผ่านมรสุมนี้โดยให้คลื่นมันซัดเราจนเราล้มแล้วค่อยลุกขึ้นมา หรือให้คลื่นมันซัดคนอื่น ตอนนั้นแอฟก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง แถมกอดกระเตงลูก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แอฟงอแง แอฟก็จะถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดกับแอฟ แต่อาตุ๋ยจะบอกว่าไม่ต้องถามว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับเรา แต่เราจะดำเนินชีวิตอย่างไร ทำให้แอฟฮึดและทำได้ดีมากๆ และผ่านพ้นออกมาอย่างสง่างาม จนอาตุ้ยตุ๋ยยังต้องเคารพหัวใจของแอฟ ตอนนั้นอาตุ๋ยเป็นที่ปรึกษาให้แอฟ ที่แอฟสามารถคุยได้แบบเชิงลึกจริงๆ และทางด้านพิธีกรอย่างน็อตวรลิศก็เสริมอีกว่า แต่ก่อนถ่ายละครกับแอฟเรื่องรักเอย ซึ่งต้องถ่ายเป็นปี น็อตจะชอบแกล้งแอฟ แต่แอฟเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก ทำอะไรก็ไม่สะทกสะท้าน นิ่งๆ แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่แอฟหลุด และด่าน็อตด้วยคำพูดที่เจ็บมาก บอกว่าเพ้อเจ้อ แอฟเป็นคนที่เรียบร้อยจริงๆ จะไม่พูดคำว่าหมา แต่จะพูดคำว่าสุนัข เพราะที่บ้านไม่พูด หรือแม้กระทั่งคำว่ากินก็จะไม่พูด แต่จะใช้คำว่าทาน จนทำให้มดดำก็สงสัยว่าแอฟนี่คือแอฟหรือเปล่า เลยไปถามอ้ำอธิชาติที่เล่นละครด้วยกันกับแอฟ และอ้ำอธิชาติก็ตอบมาคำเดียวว่า มดดำแอฟกระพริบตายังช้าเลย เรียกได้ว่าแอฟทักษอรไม่ได้สวยแค่ภายนอกเท่านั้น จิตใจข้างในยังสวยมากๆ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Social Trend ของเรา ได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ